สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบแปด แล้ว เรายังอยู่ที่กิริยาอาการ กลืน ภาษาฮกเกี้ยน ทุน ภาษาจีนกลาง ทุน ภาษาอังกฤษ swallow เคี้ยว ภาษาฮกเกี้ยน ป่อ ภาษาจีนกลาง เจียว ภาษาอังกฤษ chew พูด ภาษาฮกเกี้ยน ก้อง ภาษาจีนกลาง ซัว ภาษาอังกฤษ speak หัวเราะ ภาษาฮกเกี้ยน เชล ภาษาจีนกลาง เซี่ยว ภาษาอังกฤษ laugh ตี ภาษาฮกเกี้ยน พะ ภาษาจีนกลาง ตา ภาษาอังกฤษ hit
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก สี่สิบห้า บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ